ปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับที่ไต้หวันนะครับมีเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่พอสมควรแรงสั่นสะเทือนอยู่ที่ หกจุดสี่ ริกเตอร์นะครับสะเทือนไปถึงการทำงานของโรงงานผลิตชิปอย่าง TSMC นะครับล่าสุด TSMC ออกมาแถลงข่าวแล้วครับว่าเหตุแผ่นดินไหวครั้งนั้นสร้างผลกระทบเป็นมูลค่าเสียหายถึง ห้าพันห้าร้อย ล้านบาทคนที่กำลังสงสัยว่าทำไมช่วงนี้ล้ำหน้าโชว์ไม่มีคลิปเกี่ยวกับอวกาศเลยนะครับ พี่หลามได้เปิดช่องใหม่แล้วครับชื่อช่องว่าเรื่องเล่าอวกาศมีทั้ง Facebook Page แล้วก็ YouTube Channel นะครับตามไป Subscribe ไปได้เลยช่องนั้นน่ะลงคลิปเกี่ยวกับอวกาศทุกวันเลยนะครับมีให้ดูกันอย่างจุใจกว่าเดิมไป Subscribe หรือปักตะไคร้กันนะครับโอ้โห นะฮะ คือที่ไต้หวันนะตอนประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมมีแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสี่ ริกเตอร์ นะครับ แล้วก็ ยังไม่มีรายงานอะไรออกมานะครับทุกคนก็ไม่รู้ว่ามีใครเสียหายอะไรบ้างนะครับจนกระทั่งผ่านมาจนถึงเนี่ยฮะวันที่ สิบ กุมภาที่ผ่านมา TSMC นะครับโรงงานผลิตชิประดับโลกนะครับที่อยู่ที่ไต้หวันก็ได้ออกมารายงานนะฮะชี้แจงแถลงออกมาว่าบริษัทต้องสูญเสียรายได้ไปประมาณ ห้าพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ไต้หวันคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ล้านบาท นะครับจากแผ่นดินไหวครั้งนั้นนะครับเพราะว่าแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวเนี่ยส่งผลต่อขบวนการผลิตนะครับในเบื้องต้นนักข่าวก็สอบถามว่า TSMC มีส่วนใดเสียหายหรือว่ามี เหตุอะไรเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ TSMC บอกว่า ตอนแผ่นดินไหวเนี่ยนะฮะโรงงานไม่มีส่วนใดเสียหาย น้ำยังไหลไฟยังติดนี่เขาใช้คำนี้ <laughs> เครื่องจักรทำงานได้ปกติแต่ขบวนการผลิตที่ดำเนินอยู่ในขณะนั้นเนี่ยตอนที่แผ่นดินไหวแรงสั่นสะเทือนมันทำให้ อุปกรณ์หรือว่าแผ่นเวเฟอร์ที่อยู่ในเครื่องยิงนะฮะเครื่องยิง ซี พี ยู เนี่ยพวกเครื่อง อี ยู วี ทั้งหลายแหละนะฮะที่ยิงอยู่ตอนนั้นมันคลาดเคลื่อนทันทีครับ ทุกแผ่นที่ยิงอยู่ในขณะนั้นจะต้องถอดออกมาจากเครื่องนั้นแล้วก็ทิ้งครับต้องสละแผ่นเวเฟอร์บางส่วนที่อยู่ในระหว่างขบวนการผลิตทิ้งไป แล้วมันไม่ใช่แค่แผ่นดินไหวแป๊บเดียวไอ้แผ่นเวเฟอร์เนี่ยมันเสียหายเป็นจำนวนมากเพราะอะไรเพราะว่ามันมี after shock ตามมาอีกหลายระลอกนะครับซึ่งก็จะทำให้แผ่นเวเฟอร์ที่อยู่ในระหว่างการทำงานเนี่ยเสียหายทุกอันต้องทิ้งทั้งหมดเลยนะครับ TSMC ก็ประเมินรายรับว่าช่วงไตรมาสแรกเนี่ยนะฮะที่รายได้น่าจะสูญเสียไปเยอะเพราะว่าการผลิตเนี่ยสะดุดชะงักแล้วก็มี Product ออกมาน้อยนะครับแต่ก็เชื่อว่าบริษัทยังมีกำไรอยู่นะฮะซึ่งงานนี้นะครับ มูลค่าที่สูญเสียไปเนี่ย ห้าพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ไต้หวันเนี่ยนะฮะจะต้องเอามาหัก จากค่าประกันเพราะว่าบริษัทเนี่ยมีประกันอยู่แล้วนะครับก็จะมีสินไหมทดแทนจากประกันออกมาแล้วก็ค่อยไปหักส่วนที่เป็นรายได้ที่เคยได้จากปีที่แล้วในช่วงไตรมาสนี้ออกมานะครับรายได้รวมของไตรมาสแรกนะครับ ของ TSMC น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองห หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งน่าจะลดลงจากที่ TSMC เคยทำได้ หลังจากนี้ไปจะมีปัญหาเรื่องชิปขาดแคลนหรือเปล่า เพราะว่ามันสะดุดหยุดช่วงไปชิปมันก็ขาดที่ต้องส่งลูกค้าก็จะล่าช้าออกไปนะฮะ ซึ่งงานนี้ต้องรอดูครับว่า TSMC เนี่ยผลิตให้หลายเจ้านะ NVIDIA ด้วยเพิ่งเปิดตัวเลย ห้าพัน ซีรีส์นะครับ โทรศัพท์มือถือแหมก็กำลังปั๊มกันเลยนะครับ Snapdragon แปด Elite นะครับ เดี๋ยวรอดูว่าถ้าหลังจากนี้ผ่านไปสักเดือน สอง เดือน มีผลกระทบ chip shortage อีกก็จะวุ่นวายวงการนี้พอสมควรครับ